สวัสดีครับ ผม Pob ครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องผมกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมเวล เก้าสิบเก้า แล้วอู้แบบก็จะถึงขั้นนี้ได้ โอเคนะ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพของชูร่ากันนะครับ ก็พร้อมที่จะเป็นคลาสสามกันแล้ว สถานที่ที่เราจะไปเริ่มทำ quest เปลี่ยนอาชีพเป็นชูร่ากันนะครับ ก็คือเราจะต้องไปที่เมืองเวนส์ซึ่งเวนนะครับเป็นเมืองที่อยู่ทางแถบตะวันตกของลูนมิกาดหากว่าเราเดินทางจากพันธรานะครับ เราจำเป็นจะต้องไปขึ้นเรือเหาะที่เมืองอินสลุดเพื่อที่จะไปลงที่ลาเชล หลังจากที่เราลงจากเรือเหาะกันแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินมาทางซ้ายมือของ map จะเป็นทางเดินเข้าเมืองลาเชลกันนะครับ เมื่อเข้ามาถึงเมืองลาเชลแล้วให้ทำการเดินไปอีกทางซ้าย ตรงบริเวณกลาง map นั้นจะมีคาฟ้าอยู่ ซึ่งเป็นคาฟ้าผู้ชายใส่เสื้อสีแดงผมหัวสีทองนะครับ ให้คุยกับคาฟ้านะครับ เราทำการซื้อ warp ไปที่เมืองเวนส์โดยทันที เมื่อถึงเมืองเวนส์แล้วนะครับ เมืองเวนส์นั้นจะค่อนข้างมีภูมิประเทศที่แบบสูงชันเป็นภูเขาสลับเป็นชั้นๆ การเดินในเมืองนี้จะยากลำบากนิดหน่อย แต่ว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆสับสนได้ หลังจากนี้มาดูกันครับว่าผมเดินยังไงกันบ้าง ขั้นแรกนะครับให้เราเดินขึ้นไปที่บริเวณบนซ้าย เราจะเจอกับทางขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ จะเป็นทางขึ้นไปที่ระเบียงของหน้าผา หลังจากขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็ให้เดินลงมาจะเจอ warp แรกครับ warp แรกเรายังไม่ต้องเดินเข้าครับ ให้เดินเข้า warp ที่สองแทน เพราะว่า warp ที่สองจะเป็นสถานที่ที่เราจะเจอกับเหตุการณ์ ซึ่งเมื่อเข้าไปด้านในนะครับ จะเป็นผับ จะมีนักเลงอยู่คนนึงครับทำตัวเอกเลกอยู่ให้คุยกับ เอ็น พี ซี คนนั้น เมื่อเราทำการคุยนะครับ เราจะรู้ว่า เอ็น พี ซี คนนั้นนะกำลังก่อเรื่องกันอยู่นะครับ จึงทำให้มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งเกิดการกรีดร้องขึ้นมาทำให้มีชูร่าหญิงคนหนึ่งโผล่ตัวออกมา เพื่อที่จะช่วยเหลือหญิงสาวทำการจู่โจมใส่ เอ็น พี ซี นักเลงสองคน หลังจากที่เราได้เห็น เอ็น พี ซี ชูร่าหญิงทำการจู่โจมใส่นักเลงสองคนแล้ว เราจะรู้สึกว่าตัวเรานั้นยังไม่เก่งพอจึงต้องการขอความช่วยเหลือจาก เอ็น พี ซี ชูร่าหญิง ให้เราทำการคุยกับหญิงสาวที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ เขาจะบอกว่าชูร่าหญิงผู้นี้เขามาพักอาศัยอยู่ที่เมืองนี้เป็นระยะระยะหนึ่ง และได้บอกว่าชูร่าหญิงผู้นี้ได้อาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วให้เราเดินออกจาก warp เลยครับ พอเดินออกจาก warp ให้วนกลับไปที่ warp แรกที่เราเดินผ่านมานะครับ warp นั้นจะเป็น warp เข้าไปในตัวโรงแรม เดินลงมาทางซ้ายมือ จะเห็นทางลงไปด้านล่างครับ ก็ให้เราเดินลงไปด้านล่างเลย เมื่อเราเดินลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ เราจะเจอกับ เอ็น พี ซี ชูร่าหญิงผู้นั้นอยู่ในห้องห้องหนึ่ง เมื่อเราเดินเข้าไปหาเธอนะครับ เธอจะรู้ทันทีว่ามีคนเดินเข้ามา จากนั้นเราก็จะบอกไปว่าตัวเราคือคนที่อยู่ในผับนั้น ต้องการที่จะศึกษาวิชาด้วยเช่นกัน เธอตอนแรกครับจะพยายามไล่เราอยู่แต่ว่าด้วยความดื้อดึงของตัวเรา เราจะได้ทำ quest กับเธอ เธอจึงบอกมาว่าให้เราไปล่าหมาป่าแล้วค่อยมาคุยกับเธออีกที โดยหมาป่าที่ว่านี้ก็คือ Desert Wolf เป็นจำนวนหนึ่งร้อยตัวนะครับ แผนที่ที่มี Desert Wolf นะครับก็คือแผนที่หน้าดันไอซ์ครับ ซึ่งวิธีการไปก็คือให้วาร์ปไปที่ลาเชลครับ หลังจากนั้นก็เดินออกมาทางขวามือหนึ่ง map และขึ้นไปอีกประมาณสาม map ครับ ก็จะถึง map ที่มี Desert Wolf ทันที อีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือการซื้อวาร์ปไปครับ ที่เมืองพันเทล่าหรือที่อีเดนก็มีครับ ผู้เล่นนั้นจะทำการไล่ Desert Wolf ทีละตัวก็ได้นะครับ หรือว่าให้ทำการเข้าร่วมปาร์ตี้กับ wizard ให้พวก wizard นั้นไล่เวทใส่พวก Desert Wolf เข้าไปครับ จะเป็นการเคลียร์มอนได้ไวมากทำให้ quest เราเสร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เสร็จ quest แล้วนะครับ ก็ให้ทำการกลับไปหา เอ็น พี ซี ชูล่าหญิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคราวนี้เราจะรู้แล้วว่าเธอนั้นชื่อบรูโน่ เธอตกใจกับเรามากที่เราไปฆ่ากำจัด Desert Wolf ได้และนำขนมาให้เธอบรูโน่นะครับเขาจะยอมรับในตัวเราและให้ไปทำการหาพรรคพวกของเขา ซึ่งพรรคพวกของบรูโน่นั้นจะชื่อว่าบัดดี้ครับ บัดดี้นั้นกำลังฝึกฝนตัวเองอยู่ สถานที่บัดดี้ฝึกฝนตัวเองอยู่ครับเขาจะจะชื่อว่า Valley of Abyss ที่เอลเมสเพทูบริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองจูโน่ครับ เมื่อมาถึงแผนที่นี้แล้วนะครับ ตัว เอ็น พี ซี Buddy นั้นเขาจะอยู่บริเวณกลางๆ map ครับ ใกล้ๆบริเวณทางเข้าดันจูเปอร์ลอส เมื่อเราเจอกับบัดดี้นะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับบัดดี้ บัดดี้จะสงสัยว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ครับ เราจะบอกกับบัดดี้ว่าบรูโน่นั้นเป็นคนส่งเรามาให้พบกับท่านอาจารย์ เมื่อบัดดี้ได้ยินอย่างนั้นแล้วบัดดี้จะนำทางเราไปหาท่านอาจารย์ครับ แต่ว่าก่อนอื่นจะให้เราเข้าไปอยู่ที่ห้องรอเพื่อพบกับท่านอาจารย์อีกทีครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปทดสอบในห้องรอนะครับ ให้ทำการเตรียมตัวเตรียมยาเตรียมของไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเมื่อเข้าไปข้างในแล้วเราจำเป็นจะต้องต่อสู้กับ monster พวกนั้น monster พวกนี้ก็จะมีทั้งซอมบี้คนคุกโครงกระดูกคนคุก เลบิโอ อินจัสติก แล้วก็ไลเบิร์ดครับ monster ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้จะเป็นภาพลวงตาครับ เพื่อเป็นการทดสอบตัวเองว่าเราสามารถอดทนรออยู่ในห้องฝึกตนนี้ได้ไหม เมื่อรอได้ครบ ห้า นาทีแล้วนะครับ ตัวเรานั้นจะออกมาจากห้องนั้นเองโดยอัตโนมัติครับ และได้พบกับ เอ็น พี ซี บูโน่และอาจารย์ของบูโน่ครับ ซึ่งเมื่อเราทำการคุยกับอาจารย์บูโน่แล้วเราจะรู้ทั้งหมดว่าอาจารย์ของบูโน่นะครับได้ยอมรับในตัวเราแล้วนะครับ เพราะว่าห้องที่เข้าไปนั้นเป็นห้องที่ฝึกฝนใจครับ หลังจากคุยต่อได้ไม่นานครับ เราจะได้รู้ว่าบูโน่ที่ใช้เราไปล่า Desert Wolf ร้อยตัวนั้น เหตุผลก็คือบูโน่ได้เอาขนทั้งหมดนั้นมาทำเสื้อให้กับอาจารย์ และได้อ้างว่าตัวบูโน่เองนั้นเป็นคนล่าหมาป่าทั้งหมดนี้เลย ตัวเราที่ได้ยินนั้นก็โต้กลับไปครับ แต่ว่าบูโน่ก็บอกว่าจุๆๆเงียบไว้ให้เราสามัคคีกันไว้ครับ หลังจากนั้นก็จะเสร็จ quest ชูล่ากันแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นอาชีพชูล่า พร้อมกับได้หมวกประจำอาชีพครับ คือหมวก Buzzing Soul หมวก Buzzing Soul นะครับ คุณสมบัติก็คือ Strength บวกหนึ่ง Wit บวกหนึ่ง เอ็ม Def บวกห้าครับ และเมื่อ Strength มีค่าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป จะได้ Attack สิบ หน่วย และค่าฮิตอีก สาม หน่วยครับ หมวกนี้มีรูอยู่ด้วย หนึ่ง รู และสามารถใส่ได้ที่เลเวลร้อยครับ ของอีกอย่างที่เราจะได้นะครับ คือแหวน Green Apple Ring ครับ คือแหวนนี้มีคุณสมบัติคือยิ่งเรา job น้อยครับ มันจะยิ่งบวกค่า all stat เยอะครับ สูงสุดอยู่ที่บวกหกครับ all stat แต่ว่าถ้าเรายิ่ง job สูงขึ้นไป ค่านี้ก็จะลดลงเรื่อยๆ จนเหลือจนไม่มีค่าครับ หลังจากเสร็จ quest ชูร่ากันแล้วนะครับ หากใครที่ไม่สามารถออกจากห้องนี้ได้ ผมแนะนำให้กด Butterfly Wing ครับ หรือถ้าไม่มีให้ออกไปหน้าเลือกตัวละครแล้วเข้าใหม่ครับ เราจะกลับไปที่ save warp ของเราได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ บาย